สวัสดีครับ ผมตุ๊กอมรวารันตีครับ โดยเบนซ์อมรรัชดานะครับ วันนี้ผมจะมา เปรียบเทียบรถรุ่นหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ รุ่นที่อยู่ระหว่างซ้ายขวามือผมเนี่ยนะฮะเป็น BMW รุ่น 330e เหมือนกันทั้งคู่เลย สีเหมือนกันปีเดียวกันเลขไมล์ก็พอๆกัน 50,000 กว่ากิโล แต่ตอนออกห้างราคาต่างกันอยู่ถึง 200,000 บาท ตัวนี้อยู่ที่ 2,709,000 ตัวนี้อยู่ที่ 2,509,000 เพราะตัวนี้เป็นรุ่น Luxury นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น M Sport เราจะมาดูกันนะครับว่า 2 รุ่นนี้มันแตกต่างกันตรงไหน มันถึงมีราคาค่าตัวต่างกันถึง 200,000 แต่พอเป็นมือ2เนี่ยจะต่างกันอยู่แค่แสนเดียวนะครับ เดี๋ยวพามาดูเริ่มแรกก่อนเลยว่ามันต่างกันตรงไหนบ้างนะฮะ ดูตรงนี้ฮะกันชนหน้า คือบอกกันว่า Luxury เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องโครเมียม มันจะได้ดูหรูหราหน่อย เราจะเห็นโครเมียมตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะ กันชนหน้าประมาณนี้นะ กระจังหน้าก็จะมีโครเมียมตรงนี้ เห็นไหมจะอยู่ตรงสันพอดีเลย ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูตัว M Sport กันบ้าง โครเมียมเขาจะไม่มี เพราะ M Sport นี้เขาจะเน้นเรื่องอะไรสไตล์ดุดัน นะครับ ก็เลยทำเป็นดำให้มันหมดเลย แม้กระทั่งกระจังหน้า เส้นโครเมียมหายไปละเห็นว่าจะเป็นดำๆล้วนๆ ส่วนไฟหน้านี่เข้าเหมือนกัน ไฟหน้าเหมือนกันเลยใส่สลับกันได้เลย แล้วก็ตัวล้อ ถ้าล้อ M Sport นี่ฮะจะเป็น5ก้านคู่ นะฮะสีจะไม่ใช่สีบรอนซ์เงินนะ จะเป็นออก smoke เทาๆหน่อยๆฮะให้มันดูดุดันขึ้น นะครับ พวกนี้ เขาจะมาพร้อมกับล้อขนาด 18 นิ้ว นะฮะส่วนในตัวนี้ จะเป็น Luxury นะครับ Luxury จะเป็นแม็กก้าน TT หน่อย มันจะมีก้านเล็กก้านใหญ่สลับกัน เวลาวิ่งเนี่ยมันจะเหวี่ยงแล้วมันจะสวยงาม มันจะดูหรูหรานะครับ แม็กก็ 18 นิ้วเหมือนกัน แล้วก็จุดต่อไปก็คือโครเมียม นี่ เห็นตรงสันประตูไหมขอบประตูไหม ถ้าเกิดเป็นตัว Luxury เขาจะมีคิ้วโครเมียมยาวไปจนถึงหลังนู่นเลย แม้กระทั่งตรงบริเวณ สันประตูนี้เหมือนกัน เห็นป่ะ อ่ะ คราวนี้มาดู M Sport โครเมียมไม่มีแล้วนะ เป็นสีดำหมดเลย ดำดำดำยาวไปถึงตรงนู้นเลย ตัวนี้ด้วย ก็ดำหมด นี่ฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ดูง่ายที่สุดก็คือภายใน อ่ะ ลองดูภายใน ภายในตัว Luxury เห็นไหมพวงมาลัยจะเป็นทรงนี้ แอร์แบ็กมันจะใหญ่ๆหน่อย เป็นคล้ายๆทรงคางหมูอะฮะ แล้วก็ภายในก็จะเป็นสีออกเบจสีน้ำตาล นะครับ ส่วนตัว M Sport อ่ะดูจากฝั่งนี้เลยก็ได้ M Sport เห็นไหม ภายในจะเป็นสีแดงเห็นชัดๆเลย แล้วก็ ลายไม้จะไม่มีแล้วนะ จะเป็นอลูมิเนียมแทน มันก็เลยจะดูหรูหรา นะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านคนขับดีกว่านะ เพราะว่า มันไม่ได้ต่างแค่สีของเบาะมันจะต่างถึงตัวพวงมาลัยด้วย เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูพวงมาลัย เปิดเข้าดูข้างในเลยดีกว่านี่ เห็นไหม พวงมาลัยจะเป็น3ก้านแอร์แบ็กจะกลมบิ๊กเลย แล้วก็มีตัว M Sport อยู่ข้างล่าง นี่นะ แล้วก็เบาะ ถ้าเราดูที่ตัวเบาะมันไม่ได้ต่างกันแค่สีอย่างเดียวนะถ้าเกิดเบาะเป็นตัว M Sport เนี่ยเขาจะสามารถปรับเพิ่มที่รองน่องได้ด้วยนี่เห็นไหมเวลาเดินทางไกลอ่ะดีมาก มันจะรองน่องไม่เมื่อยปึ๊บ อ่ะดูด้านหลังกันบ้าง มาดูที่ด้านหลัง ถ้าดูผิวเผินจะเหมือนกันอีกคล้ายๆกันเลยฮะแต่มันก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับไฟท้ายนี่เหมือนกัน ท่อเหมือนกัน จุดแตกต่างคือตรงนี้ ถ้าเราดูตรงนี้นะ ถ้าเป็นกันชนของ M Sport เขาจะมีเป็นครีบอย่างเงี้ยโผล่มานะครับ ทับทิมเนี่ยจะยาว ยาวคืบกว่า มาดูตัว Luxury ท่อคู่เหมือนกันเห็นไหม แต่ไอตัวสปอยเลอร์ที่เขาทำยื่นๆออกมามันจะไม่มีละถ้าเกิดเป็นตัว Luxury มันจะเรียบไปเลยแล้วก็ทับทิมเนี่ยจะยาวแค่คืบเดียว ดูตรงนี้ ของ M Sport อาจจะยาวคืบกว่าอันนี้แค่คืบเดียว ไฟท้ายเหมือนกัน นะฮะ ห้องโดยสารฝาท้ายนี่ก็เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวก็คร่าวๆประมาณนี้ช่วงล่างอะไรก็เหมือนกันเครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกันเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะขนาด 2,000 ซีซี แรงม้ารวมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันมีแรงม้าสูงถึง252แรงม้าซึ่งบอกเลยว่าแรงแรงมาก0 ถึง 100แค่6วิเท่านั้นนะ 6.1 วิเท่านั้นเองดึงนี่สุดยอดเลยฮะแล้วก็มาพร้อมกับความประหยัดน้ำมันวิ่งได้เกือบ20กิโลลิตรเท่าที่ลองนะแบบไปเรื่อยๆนะไม่ได้ไปอัดอะไรมันมาก นะครับอันนี้ก็เอามาเทียบกันให้ดูถึงจุดแตกต่างนะฮะเวลาเราไปซื้อรถมือ2รถยูสเนี่ยเราจะได้ไม่ซื้อผิดราคานะครับยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ